Hello student, welcome to English class with Teacher An. สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เราจะเรียนกันใน Unit 4 Love Our Environment วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน้าที่ 64 และหน้า 66 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้า 64 นะคะ จะเป็นการฟังจากเจ้าของภาษาและอ่านนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
Oh, Mommy, what will happen if the pollution continues?
The air will not be clean. The water will be dirty. It'll make people ill, and it'll damage the environment. Let's talk about how to reduce the pollution.
Okay, Mom, let's start.
You should put the trash in the garbage bin. You shouldn't throw it into the rivers, canals, seas, or lakes.
Factories should clean waste liquid before releasing into the rivers.
Vehicles should not release harmful gases into the air.
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเนื้อเรื่องจากเจ้าของภาษากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านและช่วยกันแปลความหมายของเนื้อเรื่องกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ Oh Mom, what will happen if the pollution continues? โอ้ แม่ครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามลพิษยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง The air will not be clean. The water will be dirty. It make people ill and it damage the environment. Let's talk about how to reduce the pollution. อากาศจะไม่สะอาด น้ำจะสกปรก มันจะทำให้คนป่วยและจะทำลายสิ่งแวดล้อม เรามาพูดถึงวิธีการลดมลภาวะกันเถอะ Okay Mom, let's start. ได้ครับแม่ เริ่มกันเลยครับ You should put trash in the garbage bin. You shouldn't throw it into the rivers, canals, seas, or lakes. คุณควรทิ้งขยะลงในถัง คุณไม่ควรทิ้งลงในแม่น้ำ คลอง ทะเล หรือทะเลสาบ Factory should clean waste liquid before releasing it into the river. โรงงานควรทำความสะอาดของเสียที่เป็นของเหลวก่อนปล่อยลงแม่น้ำ Vehicle should not release harmful gas into the air. ยานพาหนะไม่ควรปล่อยแก๊สที่เป็นอันตรายสู่อากาศ เมื่อนักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องและช่วยกันแปลความหมายกับครูไปแล้วนะคะ ต่อไปขอให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยตนเองอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับบทเรียนที่นักเรียนได้เรียนไปวันนี้นะคะ ยังเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับการช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ และก็พูดถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำให้เกิดมลพิษนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 66 นะคะ เราจะมาอ่านและแปลความหมายของคำศัพท์ในหน้านี้กันนะคะ นักเรียนสามารถเขียนความหมายของคำศัพท์ลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำศัพท์ที่นักเรียนจะได้เรียนกันเลยค่ะ Handkerchief ผ้าเช็ดหน้า Ship เรือขนาดใหญ่ Country ประเทศ Factory โรงงาน Vehicle ยานพาหนะ Environment สิ่งแวดล้อม Pollute Pollution มลภาวะ Tar น้ำมันดิน Garbage ขยะ Release ปล่อย Dust ฝุ่น Waste ไร้ประโยชน์ Liquid ของเหลว Fuel ควัน Pump เครื่องสูบน้ำ Lead นำไปสู่ Cover ปกคลุม Damage การทำลาย Reduce ทำให้น้อยลง Steam ไอน้ำ Waterfall น้ำตก Smoke ควัน Fall ลอย Lazy ขี้เกียจ Poisonous เป็นพิษ Harmful effect ผลกระทบที่อันตราย Ill illness ป่วย การเจ็บป่วย Foam ฟอง Candy wrap ถุงขนม Plastic bags ถุงพลาสติก Cause สาเหตุ Continue ต่อเนื่อง จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ในวันนี้ และเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้ว และเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนจะเจอในแบบฝึกหัดต่อๆไปนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะ ครูจะโพสต์ลิงก์นะคะ ไว้ในโน้ตไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดได้เพียงแค่คนละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ มาดูวิธีการทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะคะ ที่ครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเจอแบบฝึกหัดเรื่อง Environment นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม อันดับแรกที่นักเรียนต้องทำนะคะ ก็คือการเขียนชื่อและก็นามสกุลค่ะ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะจากนั้นนะคะ คลาส ก็คือชั้นเรียนของนักเรียนค่ะ แล้วก็ no ก็คือเลขที่ของนักเรียนนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดครั้งนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ word scan นะคะ นักเรียนจะต้องหาคำศัพท์นะคะ ตามที่ครูให้นะคะ อย่างเช่นคำว่า waterfall นักเรียนจะต้องหาคำศัพท์จากกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนใช้นิ้วของนักเรียนนะคะ จิ้มไปในกรอบสี่เหลี่ยมที่มีตัวพยัญชนะได้เลย อย่างเช่นคำว่า waterfall นักเรียนก็เลือกคำศัพท์เลยนะคะ ตัวไหนที่นักเรียนเลือกนะคะ มันจะขึ้นเป็นสีม่วง ลองไปคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า river นักเรียนก็หาคำศัพท์นะคะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง 10 คำนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดที่กรอบสีฟ้าที่มีคำว่า finish จากนั้นกรอกชื่อเลขที่ชั้นอีก1ครั้งค่ะ แล้วก็กดที่คำว่า Send นะคะ กดปิดนะคะ แล้วก็มาดูคะแนนของนักเรียนนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ จะเป็นเรื่องของการอ่านนะคะ และก็เรื่องของคำศัพท์ ส่วนแบบฝึกหัดเป็นการทบทวนคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ